สวัสดีครับ ผมนะครับอาร์ต ชวลิตนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูเส้นทางของ บิ๊กนะครับก็คือบิ๊กตำรวจนะครับก็ บิ๊กต่ายและบิ๊กโจ๊กนะครับจะมาดูกันว่าต่อจากนี้นะครับเส้นทางต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่บิ๊กโจ๊กนะครับก็ ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับ ชอบด้วยกฎหมายก็หลังจากที่กพคตรนะครับหรือคณะพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะครับก็ออกมาฟันธงว่าการที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับชอบด้วยกฎหมายนะครับ ที่ณตอนนั้นนะครับ รักษาการแทนผบ.ตร.นะครับก็คือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับหรือว่าบิ๊กต่ายนะครับก็ได้ออกคำสั่งนะครับให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนะครับก็ทางกพคตร.นะครับก็ ฟันมาว่าการที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกฎหมายนะครับตามกฎของกตร.นะครับถูกต้องแล้วนะครับก็บิ๊กโจ๊กนะครับก็ได้ออกจากราชการไปนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอมีหนำซ้ำนะครับที่ผ่านมาก็มีการโปรดเกล้านะครับให้พ้นจากตำแหน่ง รองผบ.ตร.นะครับในตำแหน่งตอนนั้นของบิ๊กโจ๊กนะครับก็ให้ออกจาก ราชการนะครับก็ หลังจากนี้นะครับ90 วันนะครับ ก็คือ3 เดือนนะครับบิ๊กโจ๊กก็ต้องไปสู้กันต่อในชั้นศาลนะครับก็คือต้องไปร้องศาลปกครองสูงสุดนะครับก็คือเป็นทางสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้า บิ๊กโจ๊ก อยากได้กลับมานะครับก็ต้องไป ร้องศาลปกครองสูงสุดอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กก็ได้ ออกจากตำแหน่งผบ.ตร.เรียบร้อยแล้วการที่จะกลับมา จะได้มาเป็น ถูกแต่งตั้งให้เป็นผบ.ตร.หรือว่าจะกลับมารับราชการอีกอันนี้คือน่าจะอีกไกลเลยนะครับเพราะว่า กว่าจะสู้กันเสร็จกว่าจะ ร้องศาลปกครองกว่าจะ ก็น่าจะกินเวลาไปน่าจะ2 ปีถึง3 ปีนะครับซึ่งอายุราชการบิ๊กโจ๊กก็เหลืออยู่ประมาณอีก6 ปี6 ปี6 ปีฝ่าๆนะครับก็ จะได้กลับมาทันไหมหรือว่าอาจจะโดน ในส่วนของปปงหรือปปชนะครับที่กำลังตรวจสอบอยู่ตรงนี้เราก็ต้องไปติดตามดูกันนะครับว่า ทางบิ๊กโจ๊กนะครับจะออกมาเคลื่อนไหวหรือว่า จะ เขาเรียกว่าไงคือจะแบบว่า จะออกไปไม้ไหนจะออกไปลูกไหนนะครับหรือว่าจะแบบแก้เกมยังไงนะครับเพราะว่า จากที่ว่าเคยบอกว่าเป็นแมว9ชีวิตอันนี้ก็คือจะมาดูกันว่าจะ9หรือ10นะครับก็เราก็ต้องมาติดตามดูนะครับในส่วนตรงนี้นะครับบิ๊กโจ๊กนะครับก็ ที่ผ่านมานะครับก็มีการ ออกหมายจับนะครับ จากทางสน.นะครับแล้วบิ๊กโจ๊กก็ได้เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ ประกันตัวออกมานะครับหลังจากนั้นมานะครับก็ทางบิ๊กโจ๊กก็จะพูดอยู่ตลอดนะครับว่า ทางบิ๊กโจ๊กเองก็ยังเป็นรองผบ.ตร.อยู่ยังไม่ได้ทูลเกล้ายังไม่ได้ให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ ก็ ในตามขั้นตอนตรงนั้นนะครับก็อย่างที่ไปนักข่าวได้ไปสอบถามทาง บิ๊กต่อนะครับว่า ได้เห็นหนังสือยังที่บิ๊กโจ๊กส่งหนังสือไปว่าให้ดึงตนก็คือให้ดึงบิ๊กโจ๊กเนี่ย ที่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนน่ะมันไม่ชอบด้วยกฎหมายน่ะให้ดึงกลับไปดำรงตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนั้นทางบิ๊กต่อออกมาปฏิเสธนะครับว่าคือยังไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยก็คือยังไม่เห็น เกี่ยวกับ ที่บิ๊กโจ๊กมาส่งให้น่ะยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ได้บอกด้วยว่า กับบิ๊กโจ๊กเองก็ไม่ได้มีอะไรบาดหมางกันก็ ไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้วนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ดึงบิ๊กโจ๊กให้กลับไปเพราะว่า ก็ มองไปถึงเรื่องว่าเนี่ย คือให้ไปทำในตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับใช่ไหมก็คือให้ไปตามขั้นตอนกฎหมายก็คือนั่นแหละก็ให้ไป ให้เรื่องตรงนี้มันไปอยู่ที่กพคตร.นะครับระบบพิทักษ์คุณธรรมก็เป็นคนที่แบบว่า วินิจฉัยหรือว่าที่จะฟันธงได้ว่าเนี่ย ที่ให้ออกเนี่ยชอบไหมหรือที่ออกมาแล้วเนี่ยคือ ทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก็อาจจะให้กลับไปในตอนนั้นนะครับก็คือเหมือนแบบว่า ทางบิ๊กต่อก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับซึ่ง ถ้าเป็นอย่างทางเราเป็น ประชาชนหรือว่าอย่างผมฟังหรือว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับก็คือว่า ดูแล้วก็ มันน่าจะเหมือนมันมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะในที่ตอนที่ทางบิ๊ก ต่อพูดอะว่ามีมันเหมือนมีอะไรอยู่ในนั้นอะจริงๆแล้วมันเหมือนมีการขัดแย้งกันอะแต่ก็อาจจะพูดให้มันแบบว่า เฮ้ยไม่ได้มีอะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทางส่วนทางบิ๊กโจ๊กเองก็บอกว่าอ๋อก็คือ น้อมรับ ถ้าเกิดทางกพคตร.ออกมาแบบไหนก็น้อมรับในคำตัดสินก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากันก็คือก็ไม่ฟ้องไม่อะไรก็คือ เหมือนว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคือแบบไม่ฟ้องก็เดี๋ยวไปสู้กันในศาลปกครองสูงสุดนะครับ ตรงนี้บิ๊กโจ๊กก็ต้องรอที่จะไปร้องศาลปกครองสูงสุด ถึงจะได้กลับมาจะได้กลับมาหรือไม่ได้กลับมานะครับก็ต้องอิงในตามตรงนั้นเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาท่านเสรีก็เคยพูดไว้บอกว่า ตัวท่านเสรีเองก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกันก็ยังสู้จนชนะกลับมาได้แต่ว่าอายุราชการท่านมันก็คือตอนนั้นเหลืออยู่แค่ปีเดียวก็คือ มันก็หมดแล้วเพราะว่ามันกินระยะเวลาไปถึง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ6ปีหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูบิ๊กโจ๊กนะครับว่าบิ๊กโจ๊กจะได้กลับมาไหม เอาละเดี๋ยวเรามาพูดกันในส่วนของ บิ๊กต่ายกันบ้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์นะครับ เราก็ไม่รู้อนาคตข้างหน้านะครับว่าทางบิ๊กต่ายจะได้เป็นผบ.ตร.ไหมอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับก็คือตอนนี้นะครับบิ๊กต่าย ก็ได้เป็นอาวุโสอันดับหนึ่งนะครับแล้วยังเคยดำรงตำแหน่ง รักษาการแทนผบ.ตร.ด้วย แล้วก็ยังเคยมีทาง ที่ว่าบิ๊กต่อกลับมารับราชการก็คือมาเป็นผบ.ตร.ก็ยังมีการ ให้บิ๊กต่ายนะครับเหมือนแบบว่าไปประชุมแทนไปอะไรแทนคือมอบหมายงานให้นะครับให้ทำนะครับก็ ไม่แน่ก็อาจจะ ได้เสนอชื่อแต่งตั้งให้เป็นผบ.ตร.ก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้า นายกคนปัจจุบันนะครับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับคือแบบว่าถ้าเลือกแบบว่าโอเคมันเคยมีปัญหาว่าข้ามขั้นอาวุโสกันอะไรอย่างเงี้ยเลือกอันดับ4ขึ้นมาแล้วก็มีการร้องเรียนกันอะไรกันพอมาถ้าเป็นทางคุณอุ๊งอิ๊งหรือว่า โอเคอันดับหนึ่งก็คือถ้าอันดับหนึ่งเลยนี่ก็คือน่าจะเป็นบิ๊กต่ายนะครับได้ขึ้นไปแน่นอนชัวร์ๆส่วนท่านอื่นนะครับเพราะตอนนี้ก็น่าจะมีชิงตำแหน่งกันอยู่3คนนะครับ แล้วส่วนตรงนี้นะครับทางบิ๊กต่ายก็คือ ที่ผ่านมาก็ถ้ามองนะครับท่านก็ได้แบบว่ามีการทำผลงานทำอะไรกันมาแบบ ก็มีการ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในการรักษาการนะครับก็มีการทำผลงานทำ มีการปราบปรามมีการจับบ่อนนะครับอย่างเช่นจับบ่อนนะครับที่อยู่แถวนนทบุรีหรือว่าจะเป็นการกวาดล้างอาวุธสงครามอาวุธปืนนะครับแล้วก็ยังมีทางที่ ท่านนายกคนก่อนนะครับอดีตนะครับ คุณเศรษฐาทวีสินนะครับที่ว่าให้ปราบปรามเกี่ยวกับ เรื่อง ทุนจีนสีเทาหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้นะครับก็ ทางบิ๊กต่ายตอนนั้นที่เป็น รักษาการแทนก็ได้ ทยอยทำทยอยเพราะก็มีเคยก็มีเด้ง ระดับตำรวจระดับสูงหลายตำแหน่งเหมือนกันที่ว่าเด้งไปในณตอนนั้นนี่ว่าเกี่ยวกับเรื่องบ่อนนะครับก็ตรงนี้ก็ ถือว่าถ้ามองกันจริงๆก็ถือว่าการรักษาการแทนเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้ต่อเป็นแต้มต่อได้ที่ว่าเวลามองก็เอ้ยคนนี้เคยรักษาการแทนเคยอยู่ตำแหน่งแบบนี้แล้วก็เอาอยู่แล้วก็ทำได้อะไรเงี้ยก็ไม่แน่ก็อาจจะ ส่งผลให้ เวลามองภาพรวมต่างๆว่า คนที่จะเหมาะที่จะเป็นผบ.ตร.นะตอนนี้ก็คือน่าจะไม่มีใครอีกแล้วก็น่าจะต้องเป็นทางบิ๊กต่ายนะครับแต่ก็ไม่แน่ก็อีก2คนอาจจะอันดับ3ขึ้นก็ได้หรืออันดับ2ขึ้นก็ได้มันเราไม่รู้ไงเบื้องหลังว่าจะมีการดิวกันเกิดขึ้นไหมว่าจะเอาคนนี้เป็นหรือจะเอาใครเป็นอันนี้มันเป็นอนาคตข้างหน้าซึ่งเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับแต่ถ้าเรามองตามหลักการจริงๆเนี่ย เส้นทางของทางบิ๊กต่ายเนี่ย ผมว่าน่าจะได้เป็นผบ.ตร.แน่ อย่างน้อยก็ต้องมี2ปีกว่าจะเกษียณนะครับเพราะว่า อีกไม่นานนะครับ ก็เดี๋ยวทางบิ๊กต่อก็จะต้องเกษียณออกนะครับเกษียณแล้วก็ทางนี้ก็ต้องมีการโยกย้ายหรือว่าต้องมีการแต่งตั้งผบ.ตร.ขึ้นมานะครับแล้วก็ หลังจากแต่งตั้งผบ.ตร.เดี๋ยวก็จะต้องมีนำทัพของคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ที่จะต้องขึ้นมาแทนตำแหน่งรองผบ.ตร.อะไรเงี้ยว่าแบบ ก็จะต้องดันขึ้นมานะครับก็ ตรงนี้ก็ถ้ามองในมุมของผมนะครับผมว่าตอนนี้บิ๊กต่ายน่าจะแบบลอยลำแล้ว น่าจะแบบ ยิ้ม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 กรุบกรุบได้อะว่าเนี่ย ได้แน่นอนได้ขึ้นแน่นอน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แต่ถ้า ตรงนี้นะครับแต่ถ้าทางบิ๊กโจ๊กสู้ศาลปกครองแล้วได้กลับมา ก็อาจจะไม่ได้เจอบิ๊กต่ายแล้วล่ะผมว่าน่าจะเกษียณไปแล้วแต่อาจจะได้มาเจอเนี่ยลองที่อยู่ๆกันเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ย รุ่นต่อจากนี้อาจจะได้เจอ แต่ตรงนี้ ก็ต้องดูนะครับว่าบิ๊กโจ๊กจะไปสู้ในชั้นศาลปกครองสูงสุดแหละแล้วจะสามารถจะแบบว่ารอดไหมหรือจะอะไรไหมเพราะว่าที่ผ่านมาดูแล้วมัน คือแบบ มันเหมือนเป็นแบบว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับกระทำความผิดก็ ตรงนี้ก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบว่า คือเป็นที่จับตามองของประชาชนนะครับโหตั้งแต่ปีใหม่มาเลยก็คือมีแต่คนจับจ้องจับตามองว่า วงการตำรวจนะครับก็ ระดับผบ.ตร.หรือพลตำรวจเอกนะครับ ผิดวินัยกระทำความผิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ การรายงานข่าวนะครับก็มีหลายสำนักมีทั้งกูรูมีหลายสำนักมากมายนะครับที่มารายงานข่าวแล้วก็โอ้โหก็เรียกง่ายๆว่าฟังกันวันต่อวันเลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในณตอนนั้นนี่คือแบบมีแต่ฟังเกี่ยวกับคดีบิ๊กโจ๊กข่าวบิ๊กโจ๊กอะไรเงี้ยครับ เกี่ยวกับการเมืองนี่แทบจะไม่ ได้ฟังเลยนะว่าการเมืองไปอะไรยังไง บางทีก็ท่านเสรีออกมามั่งบางทีก็ ทางกูรูทางด้านกฎหมายก็ออกกันมาบ้างแบบโหมาหลายฝ่ายหลายอะไรเงี้ยหลายช่องหลายสำนักมากเลยครับก็ตรงนี้ก็แต่ตอนนั้นก็คือเราก็แบบติดตามฟังกันโอ้โห ก็ เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าต่อจากนี้นะครับบิ๊กโจ๊กจะได้กลับมาไหมจะไปร้องศาลปกครองสูงสุดแล้วจะได้กลับมาไหมทางบิ๊กต่ายเนี่ยครับในเร็วๆวันนี้จะได้ขึ้นมาเป็นผบ.ตร.ไหมอันนี้คือเราก็ต้องไปติดตามชมกันต่อไปนะครับว่า ไฟนี้นะครับระหว่างถ้าเป็นว่าไฟนี้นะครับก็ระหว่างบิ๊กต่อ เนี่ยก็อาจจะ เกษียณอายุไปส่วน บิ๊กต่ายอาจจะได้ขึ้นมาเป็นผบ.ตร.บิ๊กโจ๊กก็ต้องไปศาลปกครองแล้วจะได้กลับมาไหมกลับมาจะกลับมาในช่วงเวลาไหนแล้วกลับมาจะได้เป็นผบ.ตร.ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องด้วยนะครับกด Subscribe นะครับและที่สำคัญนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องช่องนะครับก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปไปท่านจะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ